ดูสิวะเจ้าพลัตีจาตานลยากดีราคาก็ดีหลังซับชิปดีีล้วี่เนตอนสี่สามสอออโอ้โตีโอ้โหอ้อโอ้โโอ้โหโอ้หอ้โหโ้หองโหโอ้โหโอ้หโอ้โอหโอ้โหอ้โหโออาอ้

เดี <ừ> no ๋ยวตักไดเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโถงอะเดี๋ยวเดีวเวเยวเวเวเนะับเ็เร็วรัเ็ัว็ไม่ตัวสีเองเดีวเดียวเดีวเดี๋ยวเดีวเร็วเดีวเรีวเีวเร็วเดี๋ยวเดีวเวเดี๋ยวเดีวเดีวเยวเดี๋ยวเดีวเดีวดเวเวเ

ไอเลยไปเลยไเลยไปเลยจริงเลยไปเลยจริงเลยไปครับไปแล้วส่บหนึงแล้วสิบห้าแล้วแล้วไปไปยังแล้วกนมาสิบเดินติดดูทำบานเดิ้นจับดีจับดับเดียวโอเคเรจับเลยจับตลยับ้

ใหพงสิงห์กับอีทีร้อยห้าปอนกับจิกล้งวินร้อยสินครับให้อีทีค็ัสี่บเกาให้พลังสิงห์ี่สิบแปดคะแนนครับโครงกาที่สอครับให้อีทีสีแปคะแนนให้พลังสิงห์คะแนนครับการนท้่สุดท้ายก็เจมสักโ่าสีครับให้อีทีสี่